สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่อง Jaokha Jaooey Channel วันนี้นะคะ เป็นวันเกิดของ เจ้าเอ๋ยเองค่ะ เดี๋ยวเราตอนเช้านี้เราก็ต้องไปวัด แล้วก็ตอนเที่ยงก็จะมาจัดฉลองงานเลี้ยงของเจ้าเอ๋ยไปกันเลย ขอขอบคุณพ่อแม่ที่ให้กำเนิดหนูมานะคะ
แล้วก็ขอบคุณตายายป้าที่เลี้ยงหนูมานะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้พวกเราด้วยนะคะ
ถ้าใครยังไม่ได้กดนะคะ กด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 เดี๋ยวนี้เลยนะคะ
ตอนนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ขอขอบคุณคำอวยพรที่ทุกคนอวยพรมาให้หนูนะคะ มีความสุข มีความสุขมากๆเลยค่ะ อุ๊ย ลืม
ลืม
อะไรนั้นเจ้าขา อะไรนะ
ขอบคุณ ขอบคุณทุกคำอวยพร
แล้วบ้าง